ฮัลโหลกับสบายดีเพื่อนพี่น้องกับสบายดีเพื่อนพี่น้องเบิดทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้อง มื้อนี้มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเนาะตอนนี้กำลังแต่งพาข้าวพี่น้องเอ้ยกำลังสิ ไปกินข้าวเช้าเนาะพี่น้องมื้อนี้อาหารเฮามี ปิ้งซี้นงัวหรือว่าปิ้งเสือร้องไห้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เจียวมะเขือแต่ก็มี ส้มซี้นพี่น้องตำบักหุ่งขาดบ่ได้เนาะ ตำบักหุ่งขาดบ่ได้พี่น้อง อืม ตำบักหุ่งเผ็ดๆแซ่บพี่น้องเลยขาดบ่ได้เลยของแซ่บ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือตำบักหุ่ง ส้มตำพี่น้อง
นอกนะเออไม่แล้ว กูเจ็บอะไรมันเห็นว่างานมึงอ่ะเห็นเล่นหรอกูกองไว้น่ะ เนี่ย เห็นป่ะ เอาหน้าผมง่ายแล้ว มีจี๊กเลยนะจี๊ก บ่อยพอจีนี่มันสิขาดเลย จีได้อยู่นี่
แซ่บๆพี่น้อง
เห็นสิขาด
เอาในถั่วในส่งโฮยใส่น้ำ เอาบ่มีกระถินเนาะ
โทรบอกให้หรอก เด้อ ไม่โทรบอกไม่ให้
อืม นี่พี่น้องมาได้กินข้าวนำกันเนาะข้าวเช้าพี่น้องเลย ข้าวเช้าวันนี้พี่น้อง ตำหมากฮง ปิ้งซี้นเนาะแล้วก็ส้มปะไอ้ส้มอาส้มซี้นพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อกินข้าวเช้านำกันมาเด้อทุกคนจะรักกันสิแต่งกินแล้วก็ย่อไปให้สู่พอสู่น้องเพิ่นกินกันเด้อเนาะ มาเด้อพี่น้องเนาะ ปิ้งเสือร้องไห้ตำหมักหุ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเนาะค่ะบ่ได้อาหารบ้านเฮาพี่น้อง ตำหมักหุ่งแซ่บๆกับส้มซี้นพี่น้องเอ้ย กับอ่าปิ้งเสือร้องไห้แซ่บๆเนาะพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องแล้วก็ ติบข้าวหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย พี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี
เลยเนาะติกระบอกเด้อสบายดี
สบายดี
น้องๆกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย หาพากันกินเนาะ อาหารแซ่บๆมื้อนี้ก็ขายเครื่องกับน้องนักเรียนเพิ่นพักโรงเรียนอยู่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย
โอ้เพิ่งมา
ก็เลยอ่า เอาไว้ซื่อเนาะแต่ว่าบ่ได้ขายพี่น้องเอ้ยบ่มีคนมาซื้อซอย
จะ
เสียบอยู่บ่ เดี๋ยวสิปิ้นกล่องแล้วนะพี่น้อง เอากินกินกินทางพ่อเพิ่นยังบ่ทันได้มาเนาะ เด้อเนาะสบายดีเด้อพ่อเนาะ
อ่ะสบายดี
กินข้าวนำกันวันนี้
สวัสดี
สวัสดี
สบายดีอีกรอบนึงติ
มาเด้อกินข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ยข้าวสวยข้าวเช้า ตำบักหุ่ง ส้มอาซีน แซ่บๆ หมูพริกเดียวไปแล้วมากันบ่ตอนนั้น
บ่
เงินความสุขบ่
อันนี้ก็จำมือขึ้นละ
อืมทำไปแล้ว อืมอืมเอ็นหยาบแค่ มันจะมีแล้ว
สุกอยู่บ่เนี่ย
ถูกแล้ว
เดี๋ยวหายขึ้นหยาบแท้
ถึงจะแซ่บว่าสองหุ่ง
ครับ
จัดได้บ่อยนี่ ชิ้นงวด
เอาสิงัว สมงัว
เป็นไง
ครับ
ใช่บ่
นี่เข่าหนึ่งในติดนี่นะ
จะกินข้าวเพิ่นวะ
น้ำไปคอย
หน้าห้องเฮียนแหละบ่ได้เข้าห้องเฮียนเลยสิไปใช้บัดนี่
เห็นไหม
แต่นะ บ่ไปเอาจูงว่าชูอ้ายบ่
มาไกลๆนะ
เออหน้าไกลพุ่นแล้ว
เดี๋ยวง่วงหน้าบ่
ไปบ่ ฮะ
เอ้า
ไปโทรบอกแม่โต เด้อ
เจียวพริกแมงดานี่เจียวพริก อ่าแมงดากับอิหยังก็
เอาออกนอก จานเนอะ
เอาวะ เจียวพริกหยังก็แบบแมงดากับเจียวพริกมะขามเปียกเนาะ
เนี่ย
เอายืดเอาเอา
อืม
หนักแท้วะ
ปิ้งไว้ชอบมัน มันเย็นมันเลยแบบเป็นกล้าม
เป็นใคร เป็นพักเองนี่เอง
มันนี่ก็ได้หลานน้อยผู้นึงมากินข้าวนำมันเนี่ย บ่ห่วมปลาข้าวนำเนี่ย แต่เก่าบ่เห็นเพิ่นได้นี่
โรงเรียนแล้วบ่
นี่ห่อข้าวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแม่เพิ่นห่อให้มาโรงเรียนนี่อืม
หอหน่อยแล้วสิ
อืมห่อน้อยๆเนี่ยนี่
คือพ่อลูกยังไม่ใหญ่
โอ้ ย
บอกกินยา
ใช้ของกินเพิ่นเนี่ยถือมาแล้วบ่ของกินเนี่ย
กิน
ฮะ เออได้ซีนแห้งอีก
เออชิ้นแห้งเพราะเพิ่น
อืม อืม
น้ำปิ้งให้
แม่ปิ้งชิ้นแห้งมาให้กินมื้อเนาะ โรงเรียนเป็นหยังเพิ่นคือพักมื้อนี้น่ะ
มู
ฮะ
มูมันเรามูมันจัดลง
อืม
ตอนมือสุกนะเวลาวันจันทร์ลงวันจันทร์ลงบ่
แม่
นั่นเพิ่นไปเวียกเพิ่น เนี่ยเวียกกระทันหันไปจักแล้ว
กินให้เบิดเด้อล่ะเบิดแล้วมากินตัวนี้เด้อ
อืม
อืม กินละลายนะข้าวน้ำใหญ่ไว
สิมึงอยู่สมศีลนี่ สมศีลแม่เพิ่นเฮ็ดเมื่อวานนี่
ตู้ให้เราจะเกลือ
ยังแดงอยู่
หืม
มันก็นี่แล้ว
ตู้ให้เราจะเกลือ
เฮ็ดคือกัน
ได้กินหอมคือเป็ดฮะ
อืม
อืม เฮ็ดมันจังไง สิซิดเนาะ อืม
ไปนี่ก็ คบหญ้าให้งัวบ่ผู้ใหญ่เป็นคนตัดบ่
น้องไม่ก็น้องไม่ก็ไปดู
เออมื้อนี้ฮุบแล้วจะมาโรงเรียนบ่ บ่ แล้วก็ฮุบแล้วจัง มาโรงเรียน
น้องมือ
แสดงว่าตื่นสวยไปจักมื้อนี้ครับ
อืม ตื่นสามโมง
สามโมงพู
อืม
โอ้ตื่นแต่สามโมงเช้าพู้น
เฮ็ดหยังตื่นสามโมงอ่ะ
แล้วนอนดิ
โอ้ย
ตื่นแต่ตีสามพี่น้อง
เราตื่นตีสามแล้วก็เรียนหนังสือแล้วว่ะ ตอนเช้ามันยังปอง มันจำได้ไว
ยังจะนอนอยู่
ฮะ
แล้วไม่นอนอีกเลย
ยังนอนอีก
อืม
แสดงว่าตื่นสวยคือเก่าแบบน่ะ
เจ้าแหละกินเผาแล้วแต่
ฮะ เออ น้อยหนึ่งเขาหนึ่งหยัง
มีแต่พ่อเพิ่นเขามาอยู่มาเฮือนเนาะพี่น้องมาเฮ็ดเวียกทั้งแม่ก็อยู่อยู่น้ำงัวน้ำหมาน้อยเนาะอยู่นาเป็นได้พอหมาเมื่อคืนนี้มันอยู่ได้บ่
มันก็หาว่าว่าน้องไม่อยากรับมันแหละ
มันบ่เคยอะ
<laughs> แมวเปลี่ยนมานอนเด้ มันเคยนอนอยู่พี่เด้ ไหนว้าว้าแล้วคนหาวนะ <laughs> นี่ตัวหนึ่งนะน้องไม่อยากรับมึง
ใหญ่ถิ่นฐานไปนอนนะพี่น้องเกิดกับคนเฮาแหละมากันเลย เปลี่ยนมานอนแล้วนอนบ่หลับ
อยู่นอนแล้วเมื่อคืนมาเช้าเห็นนอนแล้วง้องอยู่
มันแจ้งอยู่ที่นั่นนะ
อืม
ทำไมพ่อบอกแจ้ง
นอนเป็นบอดเนี่ยผมนอนอยากรับแล้วเมื่อคืน อ๋ออ๋อคนหาวอ่ะ เช็คซีเมนต์มังกรแดงบอกหรือนัง
นอนมารับเลย
อืม มังกรนี่คือ
<laughs> เออแม่มังกรแดง
นี่ข่าวไปเจ้ามังข่าว
อืม
อืม
มี เอฟ ซี พนาเพิ่นมิ่นเนาะ โอ้สาวแวไปชื่อให้มาเจ้ามังกรแดงมา ชื่อให้มันบักแดงคืออยู่พุ่นนะ ถ้าพี่เอาได้จังให้เองเนาะพี่น้อง จังให้เรามังกรมังกรแดงพี่น้องเอง มาเพื่อนอยู่กับเห็นแต่เก้านี่เวลาหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำแต่เช้าเนาะปุ๊กแต่เช้าหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำนี้ สอแล้วแต่ละมือ แต่เดี๋ยวนี้บ่มีบ่เห็นในก็เงียบเหงาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปสนไปสออยู่หน้าเพื่อนบัดนี้
ลังข่าวสวนมันผมวาน ทางอันล่องมัน
มันหาโนเลย
ไปหน้าสิเป็นมามาจักเนาะ หากบหาเขียดเป็นไปจัก อืมเหงาฮะ
แม่ก็บ่ได้มาแล้วแม่เพิ่นก็ได้เพราะว่ามาน้อยอยู่พุ่นเลย ยันมาไปนำคน
เดี๋ยวเจอเขาเพื่อนเสียเขามาไหม อยู่บนเดินแล้ว
ผมว่าผูกเลื่อนนะมัน
เอาเทิกน้อยไปปลูกพุ่นแล้วหาวัง ถูวังสีห่มน้ำแน่เพราะมันสีแดดแล้ว
เพราะว่าเขาเขากับเรืองเขากับอันนี้ไปเลยที่ได้เกี่ยวเขาเลย
ครับได้พอบัดนี้
เรื่องบ่คือ
เอาน้ำมันมาลง
ให้เป็นกี่บิ้ว
อืม
อืมหอม
อืม
เห็นไหม
อืม
กอดเธอเบาๆ
อิ่ม
อืมกินแล้วนะ
อิ่มละ
กินให้มันใหญ่ไว้ได้บ่เอ็มเนี่ย
อันนี้ใหญ่แต่หัวนี่ อ๋อ คนเขากินข้าวหน่อยเหมือนกันใหญ่แต่หัว ประตูบ่ใหญ่น้ำ กินข้าวเก่งหลาย
ลมบ่อยๆพี่น้อง
เป็นได้ใหญ่ไว
ยามนี้เป็นยามลมบ่อยๆแล้วบัดนี้เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว
อาบน้ำกับบ่ได้แล้วบัดนี้ไทยเริ่มเกิมแล้ว หาเบิ่ง
เริ่มหนาวแล้ว
กันว่าวิทย์ผลแล้วกันวะเนาะ
มันที่สิบเด้อ ยังไปอยู่มา
ยังไงแล้ว
น่าจะมีอยู่
งอทึกตัวใหญ่ได้บ่
ปลูก ปลูกถึงเขากิน
บอยแดงได้บอย ไปผูกเดินใกล้นี่
อืม มันจะสองนะ เอามาบวกตัวอะไร
อยู่เพื่อนหนึ่งเกมประชังคำจึงออก
หืม
ว่าบ่อยแล้วว่าอยู่เพื่อนเป็นประชังคำจึงออกว่ะ
นี่แม่ฮะ คนดูเออ
สมสิ้นให้ใส่เขาหลายโพด
แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วนี่
ดังกันเค็มอีกดิ
ไปนี่
อืม
อยู่ลิ้นไปยันแม่ให้เด้
เป็นงัวตายว่าบ่อย
บ่ไปง่ายคืออะไร
โอ้หอมก็มาก
งัวของต้นไม้งัวของต้นไม้จึงแทงห้างติ้ง
มันตายบ่เฉพาะอันเดียวว่าอันมันยังบ่ตายก็จะพัน
ยัง
มันบ่ตาย
แข่งมันน่าจริง
อืม
ขาได้ดิ
มันตายมันบ่ตายแล้วทางนั้นไม่ได้กินหญ้ามันก็โยกแล้วมันก็สิตายนะ
ได้ได้แบบนี้ จำตายแท้บ่
โอ้
เยี่ยมเลย
เข้มแล้วเพิ่นชิมอยู่บ่อยู่นาเพิ่นเฮ็ดมัน
ซิมกับเปลี่ยนมาแล้ว ขอบคุณพี่น้อง ตอนนี้ก็พากันกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะแต่ละคนก็ไปทางไผทางมันเฮ็ดเวียกไผงานมันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทางพ่อเพิ่นก็สิอ่า เฮ็ดอันลูกติ่งต่อพี่น้องเฮ็ดอิหยังบาดนี้พ่อ
ทับหลังทับหลังลูกติง
ทับหลังลูกติ่งพี่น้องเอ้ย
ทับหลังคาน
ทับหลังคานเนาะทับหลังคานลูกติ่งพี่น้อง ก็สิไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อพี่น้อง มื้อนี้ก็ลมพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้มืดฝนเนาะลมบรรยากาศดีพี่น้อง นี่พี่น้องเดี๋ยวสิปินกล้องหลังให้เบิ่ง เนาะสร้างพี่น้องเอ้ย สร้างเฮ็ดอ่าเฮ็ดงานก่อสร้างประจำบ้านประจำเรือนเนาะ เพิ่นสิทับหลังลูกติ่งเพิ่นว่า ทับหลังคาน ยังมืดจักหน่อยเนาะ เสียงดังแล้วพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเสียงดังโพดเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิรบกวนเพิ่นพี่น้องโพดเสียงดังเอง <laughs> สิพามาเบิ่งทางบรรยากาศทางอ่าข้างนอกพี่น้องเอ้ยโอ้ยบรรยากาศดีขนาดพี่น้อง ลมห่วยๆพี่น้องเอ้ยลมห่วยๆอยู่เนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ยามเกี่ยวข้าว แฮงแบบอากาศดีพี่น้องแฮง ลมคักเนาะ บรรยากาศยามนี้ม่วนพี่น้องเอ้ย ยามเกี่ยวข้าวนี่ บรรยากาศก็ดีวิวก็งามพี่น้องข้าวก็แบบ ลมพัด ลมพัดต้องใบห่วงข้าวเนาะพี่น้องพู คักขนาดพี่น้องเอ้ย สาวแววเห็นวิวบรรยากาศนำเพื่อนตัวเองยามใดก็ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ยงามงาม อืม บรรยากาศพี่น้องเอ้ยงามขนาดเลย สาวแววก็สิไปเก็บอ่าผักขะแยงพี่น้อง ผักขะแยงไว้กินกับเจียวมะขามน้อยพี่น้องเอ้ย อยากกินส้มมะขามอยากกินเจียวมะขามเนาะสาวแววก็สิไปหาเด็ด ไปหาเก็บผักขะแยงมากิน มากินกับส้มมะขามพี่น้อง คือสิไปเก็บทางนี้แหละเนาะเพราะว่า อ่าทางนี้มันบ่ค่อยมี เก็บผักขะแยงมากินส้มมะขามพี่น้องเอ้ย แดด อยากกินส้มมะขาม แม่น้องชายไปเอามะขามไปปีนมะขาม สิหาได้ผักขะแยงก่อน พี่น้อง แดดโพด ปิดผักขะแยงก่อนเด้อเนาะ ส้มมะขามกับผักขะแยงหอมๆพี่น้องเอ้ยโอ้ยเข้ากันคัก อยู่ทางผีมีผักขะแยงหลายพี่น้อง เพราะมีแต่ปลาผักขะแยงพี่น้องเอ้ยหลายหลาย เนี่ย ปลาผักขะแยงเนาะหลายหลายพี่น้อง งามงาม มาได้แต่ผักขะแยงไปกินส้มกันเด้อเนาะ ไปแกงหน่อไม้ก็แซ่บผักขะแยงกินส้มกินแจ่วก็แซ่บพี่น้องเอ้ยก้อยมะขามเนาะ ตำมะขาม กินแจ่วมะขามโอ้ยคักขนาดเลย แต่ว่ากินแล้วผัดระวังไปห้องน้ำบ่ทันก็แล้วกันพี่น้อง ย่านแต่อย่างเดียวนี่แหละ ลมแฮงๆพี่น้องเอ้ย จังว่าสาวแววเว้าบ่ค่อยได้ยินเสียงหรือว่ามีเสียงลมรบกวนไปจักเนาะ แต่ก่อนมันมีดอกหญ้านะพี่น้องเนาะตอนยามฝนอ่าบ่แม่น ยามเขาเกี่ยวข้าวแล้วมันสิมีดอกหญ้าตามไร่นาน่ะงามๆพี่น้องเอ้ย สาวแววน่ะมักมักดอกหญ้าน่ะมักลิ้นมักเด็ดมาแล้วก็เปีย เป็นอ่าเป็นโค้งหรือว่าเป็นอ่าเขาฮ้องอิหยังก็ เป็นแนวที่คาดผมหั้นนะพี่น้อง มาแล้วก็สิได้ผักขะแยงนี่ไว้พี่น้องเอ้ยไว้ตากแดดไว้ตากแห้งเนาะ ไว้ไปกินยามแล้งยามยามฤดูร้อนพี่น้องเอ้ย ยามฤดูบ่มีเนาะ หรือว่าไปปลูกก็น่าสิได้อยู่พี่น้องแต่ว่าย้านแต่ว่ายามเพิ่น ห่วงเพิ่นบ่มีก็ย้านมันมันดับคือเก่าเนาะ แต่เราก็ต้องเฮ็ดตากแห้งไว้แต่ละปีพอได้ใส่แกงหน่อไม้ยามฤดูแล้งพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเขาก็ได้หลายเติบพอสมควรแล้วพี่น้องเขาก็สิกลับ อ่าเมื่อเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ย เขาสิกลับเมื่อเฮือนก่อนเดี๋ยวก็สิให้น้องชายเพิ่นกับหลานชายเพิ่นไปเอามะขามมากินเนาะ <laughs> เพราะว่า จะกินส้มมะขามจะกินตำมะขามพี่น้อง ลมพัดเย็นดีดีพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีคักขนาดเลยจึงได้คลิปนี้ก็ได้หลายนาทีพอสมควรแล้วสาวแววก็จะขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะจึงได้ก็พบพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่รับชมรับฟังคลิปสาวแววแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้แต่ต้นจนจบเลยเนาะในคลิปหน้าพบพ้อกันเด้อเนาะคลิปนี้ก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดีเพื่อนพี่น้องพบกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย